สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำเสียงท้ายคีย์นะครับของ Mobile IC แปดหนึ่งหนึ่ง plus เป็นตัวนี้นะครับ วิธีทำเสียงท้ายคีย์ มันก็ไม่ยากนะครับอะตอนนี้นะครับยังไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับเดี๋ยวผมจะกด ออกมาก่อนนะครับ กดมาหาตัวนี้นะครับหาตัวนี้นะครับกด นี่ครับ อันนี้ยังไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับอ่ะทีนี้เรามาทำเสียงท้ายคีย์พร้อมกันนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้ทำเราสามารถกดทั้งในนี้ได้ก็ได้นะครับอ่าอ่าในตัวเครื่องก็ได้ ถ้าเราไม่มีไมค์นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีไมค์มันก็จะสะดวกกว่า มันจะง่ายกว่านะครับอ่ะวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันนะครับ อันนี้ทำจากไมค์นะครับ กดฟังก์ชันนะครับ มันจะมี สาม เมนูเห็นไหมครับสามเมนูให้เราเลือก ให้กดลูกศรขึ้น up down นี่ครับอ่ะแล้วเลือกนี่ครับ ให้เลือกเมนูที่สามเซตนี่นะครับ กดลูกศรลงครับเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดฟังก์ชันนะครับตัวนี้ปุ๊บเพื่อจะเลือกนะครับ ทีนี้ก็กดลูกศรขึ้นอ่ะเมนูแรกเลยนะครับอ่า Roger beep เนี่ยครับเห็นไหมครับอ่าอันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็กดฟังก์ชันเพื่อจะเลือกค่านะครับ อันนี้มันจะมี สาม ค่านะครับ ก็คือเนี่ยครับเสียงแบบนี้ค่าที่หนึ่งอ่าเนี่ยมันจะมีบอกอ่า อ่าผมจะเอาค่าที่ หนึ่ง ก่อนนะครับปุ๊บอ่าอันนี้เซตค่าที่ หนึ่ง ก่อนนะครับอ่ะ ทีนี้ก็วอวอออกนะครับ นี่ครับมันเห็นไหมครับ นี่ตรีดแบบนี้เลย นี่ครับ อ้าวต่อไปเป็นค่าที่สองนะครับ ฟังก์ชันนะครับ อ่าเลข สาม เหมือนเดิมนะครับเนี่ยกดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้น อ่า มาเมนูที่ สอง เสร็จแล้วก็กดปุ๊บอ่ากดเลขที่อ่าอ่าเสียงที่สองนะครับปุ๊บ อ่า อ่ากดออกนะครับ นี่เห็นไหมครับตรึด เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ค่าที่ สอง ค่าที่สามครับปุ๊บค่าที่สาม เอาใหม่นะครับค่าที่ สาม กดลูกศรขึ้นอ่ามาเมนูนี้นะครับ ปุ๊บเลือกเป็นเลขสามอ่าปุ๊บ กด exit ออกมานะครับอันนี้เป็นค่าที่สามนะครับมี สาม ค่านะครับ นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ อ่ามี สาม ค่าอ่าท่านชอบแบบไหนก็อ่าเลือกได้เลยนะครับ ปิดนะครับ ปิดก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ครับกดฟังก์ชัน แล้วก็มาเมนูที่สามนี่ครับ ปุ๊บอ่ากดลูกศรขึ้น Roger beep นะครับอ่าปุ๊บเอากดลูกศรขึ้นให้เป็น off นะครับนี่เป็น off แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่า ปุ๊บอ่าทีนี้ก็กดออกมาเลย เห็นไหมครับ ไม่มีแล้วเห็นไหมครับอ่ะ ทีนี้การเลือกจากตัวเครื่องนะครับอ่าบางทีเราอาจจะไม่มีไมค์นะครับ ให้กดเมนูนี้ครับเมนูนี้ กดเมนูปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เลือกโดยกดตัวนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับเลือกเห็นไหมครับอ่าเลือกที่สามเห็นไหมครับได้เมนูที่สามแล้วค่อยกดนี่ครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็ปรับตรงนี้เหมือนเดิมครับนี่ครับอ่าเสร็จแล้วก็กดอ่าเมนูครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็เลือก อ่าเห็นไหมครับอ่าเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยัน อ่ากด exit ออกมาก็ตัวนี้ครับนี่ครับอ่า อ่าเห็นไหมครับง่ายๆนะครับอันนี้ในกรณีเราไม่มีไมค์นะครับอ่ะ ท่านชอบอ่า Roger beep แบบไหนเสียงแบบไหนก็ไปเลือกเอาได้เลยนะครับไม่ชอบก็ปิดนะครับตามที่คลิปเลยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ